เฮ้ยแกการทิ้งขยะแบบนี้มันไม่ดีนะ
เฮ้ยแก คนอื่นเขาก็ทิ้งกันทั้งนั้นแหละ แกจะคิดอะไรมากมาย
แต่ถ้าทิ้งขยะแบบนี้ ขยะในโรงเรียนเราก็จะเพิ่มขึ้นนะ
ไม่เราจะทิ้งแบบนี้แหละ ใครจะทำไมไปโอ้
โอ้ โรงเรียนเราสวยขึ้นตั้งเยอะเลย ถ้าเราไม่ทิ้งขยะ
แกอย่ามาโลกสวยขวานกินกินทิ้งนี้ไปเถอะ เดี๋ยวเว้นก็มาทำความสะอาดเองแหละ เดี๋ยวเก็บไปกินตอนเที่ยงด้วยเดี๋ยวไม่กินตอนเที่ยงด้วย ไหนแล้วคาราเมล นี่เขาได้รสชีสลองกินยัง
โอ้มา วันนี้เวรใคร
เฮ้ยเวรเรา
แล้วหนูสองคนทำไมมาสายกันขนาดนี้
พวกผมตื่นสายครับ
งั้นรีบไปทำเวรเลยค่ะ
โอเคมาไม่ต้องยกโต๊ะเลยต้องหวาน เนี่ยขยะเต็มเลยฉันไม่ชอบเวรมันจันเลยโอ้เหมือนกันแหละต้องมายกโต๊ะอีกใช่แล้วพวกที่เรียนเมื่อวานนั่นต้องมายกอ่ะ โอ้เอาไม้ถูไปซักหน่อยฉันจะกวาดพื้นโอเค เหนื่อยขยะก็เต็มไปหมดเลย โอ้หายไปไหนเนี่ยไปซักผ้าที่บ้านหรือไงเนี่ย
พอเธอฉีดบ่อยๆเข้ามันก็
แหมปากแดงอยากจะขโมยหมายาดีนะพี่โม
ปากดีนะไอโอ้
ขยะ ไป ไปเลยไปเลย ไปเลย
บอกนี่แหละบอกแล้วว่าทำแบบนี้มันไม่ดี
ทำอะไร
ก็ทิ้งขยะไง
อ๋อ เราจะไม่ทำอีกแล้ว โอ้ยเจ็บอ่ะ
เครื่องหมายแรกนะคะ ถ้าหนูเห็นเครื่องหมายแบบนี้ เรียกว่าเครื่องหมายอัญประกาศ
เฮ้ย
อัญประกาศนะคะ
ครูครับพี่เขาขนขวดที่ทิ้งแล้วไปทำอะไรเหรอครับ
ค่ะ ขวดพวกนี้นะคะที่พี่เขาเก็บไปเนี่ยเขาจะเก็บเอาไปขายนะคะ ขยะพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นขวดเก่ากระดาษที่ใช้แล้วนะคะ ขวดแก้วนะคะ ขยะเหล่านี้ สามารถนำไปแปรสภาพใหม่ได้ นะคะ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการรีไซเคิลซึ่งการรีไซเคิลเนี่ย เขาจะนำขยะเหล่านี้ไปหลอมไปแปรสภาพ เราอาจจะได้วัสดุชิ้นใหม่ หรือว่าอาจจะเป็นวัสดุชิ้นเดิมก็ได้นะคะ
ครูครับแล้ว reuse ล่ะครับ
ค่ะ reuse นะคะ เรานำของที่เราเคยใช้แล้วนะคะ เช่น ขวดน้ำกระเป๋า อย่างเงี้ยค่ะนำกลับมาใช้ซ้ำ นะคะ โดยที่เราไม่ทิ้งให้มันเป็นขยะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ครูคะแล้ว reuse กับรีไซเคิลมันแตกต่างกันยังไงล่ะคะ
นะคะ ก็คือการนำของเก่าหรือว่าขยะพวกนี้ไปแปรสภาพใหม่ นะคะ ไปหลอมทำใหม่ แต่ถ้าการ reuse เนี่ยไม่ต้องไปหลอมหรือแปรสภาพนะคะ ก็คือการที่เรานำขวดนำกระเป๋าพวกนี้มาใช้ซ้ำได้เลย นะคะ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง reuse กับ recycle
เอ๊ะทิ้งทิ้งไปเถอะ เอ๊ะ หรือว่าเราจะเก็บมาทำอย่างอื่นเหมือนที่ครูป่วยสอนนะ